วันนี้เรามีสื่อมวลชนทุกแขนงเลยที่อยู่ที่นี่นะครับ
네.
อยากให้คุณนัมกิลได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักครั้งหนึ่งครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ 김남길 어, 만나서 반갑고요. 오늘 어, 여기에 이렇게 많은 분들이 관심을 가지고 와주셔서 너무 감사드립니다.
ครับก็ผมคิมนัมกิลครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาแล้วก็มาให้ความสนใจในตัวผมด้วยนะครับ
ครับ เนื่องจากว่านิดนึงว่าเป็นคอนเซ็ปต์ยังไงบ้าง
어, 태국 분들이 보셨던 제 작품과 제 캐릭터의 전사에 관련된 노래들을 준비를 했고요.
ก่อนอื่นผมเตรียมเพลง
อืม
ที่เป็นเกี่ยวข้องกับผลงานที่ผมเคยแสดง
ว้าว
어, 그리고 이제 처음 가까이에서 태국 팬들을 뵙는 거니까 팬분들하고 함께 할 수 있는 시간, 그런 것들을 좀 많이 준비를 했어요.
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาพบปะกับแฟนๆในเมืองไทยด้วยเพราะฉะนั้นได้เตรียมช่วงของกิจกรรมต่างๆที่จะทำร่วมกับแฟนๆนะครับ
그래서 컨셉이 콘서트, 팬 콘서트이긴 하지만 어, 좀 편안한 가까운 컨셉.
อืม เด็ก
คือชื่อแฟนคอนเสิร์ตก็จริงแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่สบายๆใกล้ชิดครับ
อืม ใช่ เพราะถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่เขาได้มาเจอกับแฟนๆเมืองไทยนะครับ และผมเชื่อว่าวันนี้ต้องมีความสุขมากแน่นอน แฟนๆเองได้เจอคุณนัมกิลครั้งแรก เขาก็จะมีความสุขมากเช่นเดียวกัน
네. 어, มีความสุขมาก 어 딜 보고 얘기할까요?
เด็ก
어떤 카메라를 보고 얘기할까
จะให้ผมพูดโดยมองกล้องไหนดีฮะ
요?
ทุกกล้องเลยครับ
<laughs> 아, 네.
<laughs> ทุกกล้องเลยครับ
아, 오 케이. 한 번씩 다.
เด็ก
어, 늘 제가 하는 작품, 제가 하는 캐릭터에 응원해주신 태국 팬 여러분 너무 감사드리고요.
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนๆในเมืองไทยนะที่ให้ความรักในบทบาทที่ผมแสดงแล้วก็รวมถึงเรื่องที่ผมแสดงด้วยนะครับ
เด็ก ครับ
어, 근데 여러분들을 가깝게 보러 오는 시간이 굉장히 오래 걸렸던 것 같아요.
ก็การที่ผมจะได้มาเจอพบปะกับแฟนๆในเมืองไทยแบบตัวเป็นๆแบบนี้มันใช้เวลานานทีเดียว
อืม
오늘 어, 그냥 좀 과장을 덧붙여서 반세기 만에 여러분들을 만난 것 같은 기분이 들어요.
ถ้าจะให้ผมพูดติดโอเวอร์นิดนึงเนี่ยเหมือนกับเจอกับทุกคนในรอบครึ่งทศวรรษเลยทีเดียวฮะ
ว้าว
제가 태국에 오고 싶다, 여러분들 만나러 오고 싶다라고 해서 올 수 있는 게 아니더라고요.
เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วแม้ผมจะร้องเป็นเพลงว่าอยากจะมาเจอแฟนในเมืองไทยมากแค่ไหนในความเป็นจริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาเยี่ยมมาเจอกับแฟนในเมืองไทยได้
เด็ก
네, 그래서 제가 무릎 꿇고 빌어서 왔습니다.
ผมต้องถึงกับคุกเข่าเลยทีเดียวถึงได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆในครั้งนี้เลยนะครับ
เฮ้ย นี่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 แซวแซวเล่นแซวเล่น
아니 그만 큼, 그만큼 간절하다. 너무 보고 싶었다라는 얘기예요.
คือสื่อให้รู้ว่าผมตั้งใจมาจริงๆ
อ่า
네.
여러분들과 소중한 추억 잘 만들고 가고 싶습니다. 이따 뵐게요.
ก็ผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกับแฟนๆในเมืองไทยครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เจอกันครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามีความสุขไปพร้อมๆกันนะครับ สยามพิคเนตหกโมงเย็นนะครับ เจอกับผู้ชายคนนี้แน่นอนปรบมือกับคุณนัมกิลดังๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวคุณนัมกิลรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีท่านประธาน